อยู่ เราก็จะดูแล แต่ไม่ว่าเราดูแลดีขนาดไหน มันก็ไม่พ้นความเสื่อม ความผุพัง และก็สลายตัวไปในที่สุดได้ ก็เลยเอาเรื่องของศาลา และการทำความสะอาดศาลาทุกๆวัน เอามาเปรียบเทียบกับตัวเราเอง กับร่างกายเราเอง ว่าตื่นเช้ามาเราก็ต้องดูแลมาตลอด ไม่ว่าจะล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ แต่ถามว่าความสะอาดนั้นมันทรงตัวไหม ก็ไม่ พอผ่านการทำงานในช่วงกลางวันมีเหงื่อใคร ตกเย็นเราก็ต้องดูแลมันอีก ต้องอาบน้ำ ต้องล้างหน้า ต้องแปรงฟันอย่างนี้ตลอด จนตราบเท่าที่เราจะดูแลกับมันได้ และถามว่าร่างกายนี้ เราต้องหาให้มันกินไหม ตลอดเวลาไหม กินแล้ว แล้วมันทรงตัวหรือเปล่า ก็ไม่ เมื่อไม่ทรงตัวก็ต้องหาให้มันกินตอนกลางคืน เช้ามาก็ต้องหาให้มันกินอีก กินแล้วก็ทำอะไร ขับถ่าย แล้วถามว่าร่างกายนี้มันทรงตัวหรือเปล่า ก็ไม่ ร่างกายนี้เดินเข้าหาความชราไหม จากเด็ก สู่เด็กที่โตขึ้นมาหน่อย สู่วัยหนุ่มวัยสาว สู่วัยชรา ถามว่าความจริงตรงนี้เราเห็นกันทุกคนไหม มันเห็นความจริงอยู่ตรงหน้า ก็เลยเอาเรื่องราวของศาลามาเปรียบกับร่างกายของตนเอง แล้วก็คิดพิจารณา แต่อาตมาได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อพระราชพรหมยานอยู่ท่อนหนึ่งที่อาตมาคิดตามแล้วก็ชอบ ตราบใดที่เรายังมีร่างกาย เราก็เดินหาความชราเป็นของธรรมดา ตราบใดที่เรายังมีร่างกาย เราก็เดินหาความเสื่อมเป็นของธรรมดา ตราบใดที่เรายังมีร่างกาย เราเองก็เดินหาความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นของธรรมดา ตราบใดที่เรายังมีร่างกาย เราก็ยังเดินหาความพลัดพรากจากคนที่เรารัก เป็นของธรรมดา ตราบใดที่เรายังมีร่างกาย เราก็เดินหาความตายเป็นของธรรมดา อาตมาก็ได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน มาคิดตาม เออ มันจริงไหม มันใช่ไหม น้อมนำสู่ กลับมามองที่ตนเอง ว่าเราเองก็ เดินเข้า เดินเข้าหา แต่ละชั้น แต่ละชั้นเข้าทีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงความตายเป็นที่สุด ก็ขอ ฝากเรื่องราว ในการใช้ชีวิตประจำวัน ให้มันเป็นประโยชน์ กับตนเอง มาฝากเป็นแนวคิดแนวพิจารณาในการปฏิบัติ ก็สุดท้ายในการพูดคุยธรรมะในวันนี้ ขอความสุขความความผาสุกสบายดี จงบังเกิดมีกับทุกท่านทุกๆคนด้วยเถิด
สาธุ